เอาบัดนี้พี่
เอา เอามาจับจอง
ที่มองยังอายจะอวยมา
แอบรอก่อน
ถึงเสียงเราจะไกลกันเสียนเยินบอกไกลกันถ้ามีใจใหม่มันกับอีสานายสิขึ้นมาใหม่ผูกฮักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่ของน้องคนเดียวพอโดนสิงอมาหาน้องมาหาน้องเออ
แม่
สวัสดีคนดู500 คนนะคะ
800 คน3 จอ
ใช่800 คนนะ3 จอ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอย่างน้อยวันนี้คือหัวครับพี่ นี่มา
ตื่นแล้ว
ไม่กันนึกพระเอกดังเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเพลงอะไรอีกจีแกม
ขอโทษด้วยจ้ามันขอโทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งบ่พอ
พญานาคฝากรักหน่อย
มันไม่มี
คาราโอเกะไง
เนี่ยอยากให้อ่านร้องเพลงให้พี่อุ้ยร้องเพลงนี้
เพลงอะไร
เขาไม่ได้ท่องเด้อผู้เจ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องให้แกมน้ำตาอยู่บนรถไฟนะ
สวัสดีค่ะ
เอาร้องได้เหรอเพลง
เอาคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
คาราโอเกะนะเดี๋ยวมันจะผิด
สวัสดี 1,000 ท่านด้วยนะครับ
ไม่ติดต้องถามนี่ช่วยได้เปลี่ยนเพจไหม
บอ
ของจินตลามันมีด้วยล่ะ
ลำตอนอยู่บนรถไฟของจินตลาสิแม่
ไปไปฟ้อน
วันนี้แม่
ผู้มากับแสงน้องซีแกมโตเกียวมิวสิก
เอาน้องเจอเคาน์เตอร์
แล้วก็ ขึ้
แม่ใส่ต้มหูสองอันเลยเหรอ
นวงต่อไป
จะสองอันเลยเหรอ
ใช่
โอ๊ย เมื่อไรคอยไปตู้ที่ตัวแดนเด้
สิภาพไปบ่ายสาม
ปูดรถไฟ ดังไกลเทียบสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีวีอยากผ่านมาเจอพวกเธอจะวันสีฟ้ายินดีนำเด้อให้ความรักเขากับเธอปันใจขันเกิดกี่ดาเอามันคือเพียเชีย
เอาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไปนอน
เองเพลง ให้มันแห้ง
หัวใจแต่น้อง
ลองไป
ร้องแบบเสียงเพราะมากเสียงไม่ขอยอมรับเลย
บนลาจากคนละภูเขาหลายใจ
ได้ยินเสียงล้อรถไฟกระแทกแดกดันเข้าไปเอาลังใจชึกกระชักปุนปุนชึกกระชักชึกกระชักปุนปุนชึกกระชักชึกกระชักปุนปุน มันไม่ได้จับไมค์มันร้องไม่ม่วนเท่าไหร่
มวน พอที่ศูนย์มาครับ
พอดีเป็นร้อยคนแน่พี่จ๋าสนใจน้องจะนั่งปะน้องนั่งก้องบนพื้น ปูดรถไฟมาตำใจสะเอื้อนโบราณกระเรือนแม่นเอารถแล่นเข้าเขตบ้านมาน้องเอาใจกันเป็นวงตั้งมาส่งอันน้อง
เสียง
นั่งมองหิวเขากันตอนลอนแล
ฉันก็เป็น VIP เลย
ห่วงอย่างนะ มันโสสุดแล้วละน้อง
ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ได้นี่ นี่ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ได้นี่
บัดใดเด้เอ้ยรถเสียเอ้ยเขาขอทองฟัง
นักร้องโตเกียวมิวสิกมาลองให้ฟังนี่ มานั่งร้องแบบ VIP แบบนี้ตัวต่อตัวนี่บ่ได้เด้
สวัสดีคนดู800คนนะคะเพจแกมดูคนดู800คน
สวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
1,000 คนแล้วเนี่ยรวมกัน
สวัสดีครับเพจซีแกม
น้องซีแกมน้องอุ้ยอ้ายแดกโลด
แล้วก็ย่านก
น้องนก โตเกียวมิวสิก
น้องนกพนะเอาเพลงต่อไปเพลงอะไรซีแกม
เสียงไม่มีแล้ว
ลำไอ้ลำใส่แคนนะเดี๋ยวพี่จะเปิดดนตรีแคนให้
อยากใช้อยากซื้อแล้วอะ
เสียงสุดยอด
ดวงน้องไม่นี่นะเมียเอาควรดวง
ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะผู้ดวงมาลา ของน้องนี่เอ้ยยามมาโน มันสามารถเชื่อมแกมแล้วมันก็เลือกได้ไหม
ได้
อยากทำ
ไม่มันเชื่อมใส่โทรศัพท์ไม่ได้ ดวงดอกไม้นี่นะดวงดอกไม้นี่นะเอาดวงมาลาน้องนี่เอ้ยยามมาโล
วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับมาดูแม่นกแต่งหน้านะครับวันนี้
พัดเชย มันช่างหอมในสวง
แม่นกจะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะ
มองกันนะครับ
<laughs> เสียงหัวแม่
มาแล้วเอง เอาดวงพวงมาลามาแซมเก่านี่เมียพี่อยากฟังก่อนนี่ข้างคาเกียว
รู้พอกัด
อร่อยพี่ลองให้พี่คุยหน่อย
ตุ่มเตา อย่ารอแคม
เอาพี่จะเปิดแค่ไหนก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้นอนแล้ว
นี่แค่นี้
ง่วงนอนแล้วแม่นอนก่อนนะ
จะกินอะไรแม่ซื้อมาให้
เอ้ยนี่
ไม่รู้แม่
นั่น มันเหล็กไอ้นี่เนี่ยระวังมันหล่นใส่หัวนะถอย
มันต้องเป็นดนตรีแคนอะไรซีแกม
เอาเฉพาะดนตรี
ยังไม่รู้จัก
นี่ไง
เอาเนี่ยเอา
ดอกไม้นี่นะ
ฟ้าเสียงมาย่ำละ ดวงดอกไม้นี่นะ
หัดให้ยานกลำ
เออยายนกหันลำ
โอเคแม่ลอง
ยายนกร้องตกงาน
หัดให้ยานกลำดน
ดวงดอกไม้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ่ได้อ่านเด้อ เมื่อไหร่จะเสร็จจะไปแล้ว
โอเค
เกอร์ มาอันนี้นะผู้ชมถามว่ามันนี่คือรอหรือวะว้าวดูเรียบร้อย smart
สมาร์ทโฮมมาก
handsome boy สวัสดีครับทักทายแม่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อแนวมาฝากปลาทูน้อย
โอ้ย
โอ้ ย
ใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
แกเป็นพี่เป็นน้อง
เออใครเป็นพี่
แกมันเหี้ยเขาไปหอ
ทำไมตัวเล็กเลยอ่ะเอาล่ำเทจัดก่อนเทจัดอ่ะ น้องคอปเตอร์น้องซีแกมจ้าไปมาฝางฝางน้อง
อันนี้น้องนกน้องนก
อันนี้น้องนกจ้า
ไอ้เอาแค่ลงมาเป่าแขนจ้าครับ
ฟัง
เอาล่ำก่อนล่ำก่อนมาเอาก่อนนะนี่
ดวงดอกไม้
ไปเอาแก้มมาเป่าอ่อน
ดวงมาลาของน้องนี่เออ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 
มันใช่ดนตรีแค่นี้เหรอแกม ไม่ใช่แน่เลย
แม่ทำอะไรดวงดอกไม้นี่นะ
เออเออ
ดวงดอกไม้นี่นะ
อุดวงมาลาของน้องนี่เออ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 
อ่ะ
ไม่ได้ เสียงสุดยอด
เสียงคนเลือ สวัสดีค่ะแม่นก คอปเตอร์ล่ะคือรอแถววันนี้คอปเตอร์จะไปจัดฟันนะคะไปทำฟัน
ทำฟันนี่เอาคนนี้ไปด้วยนะทำฟันเอาพี่อุ้ยไปด้วยนะทำฟัน
บุรี
ตาคอจมูก
<laughs> ไม่ต่างกันจ้าอย่าบุรีเนาะเดี๋ยวทาสีปากสีนี้ให้เลย <laughs> เอาไหมอย่าดิเยอะนะ